การเซ็นสัญญาแบบฟรีๆกับโจนาธานทาด้วยนะครับ ชาบี้อลอนโซนะครับตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักนะเพราะว่าถ้าเกิดเรานับกันครบสามสัปดาห์นี่เข้าสู่สัปดาห์ที่สองที่อลอนโซกำลังจะไปคุมเรอัลมาดริดนะครับแต่ว่า เขาไม่ได้เอาลูกน้องติดตามไปนะ ที่เป็นข่าวตอนนี้ก็คือโจนาธานทาเนี่ยจะออกจากเลเวอร์คูเซ่นนะครับและและโจนาธานทาเนี่ย ตรงกับแผนการเล่นของรูเบน อาโมริมเป๊ะเลย ฉะนั้นการเซ็นฟรีในครั้งนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่พลาด ต้องเข้าร่วมแข่งขัน แมนยูจะต้องเผชิญกับการแข่งขันจากบาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา ที่ต่างให้ความสนใจในดีลของตัวทาด้วยเช่นกัน เราจะมาวิเคราะห์กันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะได้ตัวโจนาธานทาไหม แมนยูสนใจคว้าตัวโจนาธานทาแบบไร้ค่าตัวอยู่แล้ว